โอ้ยโอ้ยเจ็บต้น
เออเออ อู้
พูดใหญ่
เฮ้ยใครแต่งตัวเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อายุมวน
อะไร
โอ้ยกูไม่เกมยัง
เอ้ยใครได้เริ่มก่อนใครได้เริ่มก่อนเอ้ยกูได้เริ่มก่อนเออ
กูไม่เป็นกูเล่นไม่เป็น
งงง
อืม
กูเล่นไม่เป็นกูชักไพ่แล้วกู
นี่อันนี้เอ็ดอันนี้เอ็ดอันนี้เอ็ดอ่า
กูเล่นไม่เป็น
เปล่าจริงเปล่า
เอ้ยไปหนึ่งทุกคนเงียบๆก่อนเงียบๆก่อนเดี๋ยวกดอธิบายกฎเกมนี้ให้เพื่อใครยังไม่เข้าใจคือจะมีคนหนึ่งเป็นจะมีซุ่มคนหนึ่งเป็นคนลงไพ่เว้ย
กูเล่นไม่เป็นเลย
ตามหัวข้อเลยเว้ยว่าจะต้องลงอะไรสามารถโดนผิดได้แต่ถ้ามีคนมาก้าวห้าว่ามึงโกหกถ้ามึงโดนจริงมึงตายเช่นแบบนี้เป็นต้น
นี่ไงเฮียตังกึมไม่ได้
ไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
กูเล่นไม่เป็น
ไปเลยเว้ยเดี๋ยวเยี่ยมเยี่ยมมอมอร้องแล้วคุย
กูเกมแม่ง
นี่
เฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้โง่
ไอ้เต้มึงอย่าเพิ่ง
น้อยเลย
เฮียเอ้ย
กลับเลยเหี้ย
ยุบ ปันกับเขาปากเลยต้อง
ไอ้เอ้ย
ไทยต่อจากไทย
โอนมึงต้องลงกษัตริย์โอน
ดูไพ่ไพ่อะดูดูดู
มีอยู่ใบหนึ่ง
ดู ดู ดู
เฮ้ยลงสองเลยเลยลงสองเลยเลย
สองคิง คิงสกินดา
ไม่
ดูการ์ด
ยิงรวยเฮีย ยิงรวย
โป้และอีโป้
เล็ก
อีโป้
เฮ้ยมันโกงอ้าวอ้าว อ้าว welcome drink welcome drink มึง welcome drink เลย
เฟื่องนอนเร็วเฟื่องนอนเร็ว
มันไม่ได้นอน
เออมันไม่นอนมันดวงดี
เรียบนอน
ไม่เป็นอ่ะกูเล่นไม่เป็นอันนี้กูเล่นเป็นจริงนะกูต้องทำไง
เอาว่า
จะตาย
ข้าพเจ้าไม่รู้กำหนด
ไม่ได้ ไม่เข้าใจอยู่ดี
เดี๋ยวมึงเข้าใจเองไหม
ยังไม่ได้เลยวะทำไมกูยังไม่ใช่ตากูแล้วทำไมเบคอนมันคอหักตลอดเลยวะที่กูเห็น
กูไม่ได้ขอมามันคือ skin กู
มัวสกินเนอร์
เออมันเป็น skin
อ๋อเราต้องดูไข่
ตาใครวะ
อ่า ราชาจริงเปล่าลงราชาจริงเปล่าเฮ้ยมึงลงราชาจริงเปล่า เออ จำเจียมมาเขือโปไปกระเทาะหน้าแว่นเรื่องเคียอะไรก็ได้ เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้รสมิ้นท์อร่อยอร่อยกูรอด
ไอ้ใต้ของกูเลย
มาไม่ต้อง
คอนเทน
ต้องกาม
ของกูเลยกี่มาไอ้สัส
รสขี้มาเอ็ดเอ็ด
เฮีย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวกู
เฮ้ยลงเอเด้อลงเอจริงเปล่าไอโอนเสี่ยงดิโอนมันอาจจะไม่ลงเอก็ได้ ไอโอนไอจังคือไม่ลงเอ
แรกอะมันมีเอกกันเยอะแล้วมึงไม่เห็นแล้วเอกมีตั้ง8 ใบไอ้เหี้ยการคิดตั้งแต่ตอนแรกๆมันเรื่องที่โง่ที่กูเคยรู้มาเลย
กูจะเป็น Killer Queen นี่นะ Killer Queen เพกา
เฮีย
ตีเป้าไม้
ลงจริงลงเอจริงเปล่าลงเอจริงเปล่า
ลงเอส
แต่
ถ้านับบัตรตอนนี้เอ็ดใบแล้วก็ตับจำนวนจะเหลือแค่สี่ใบ
กระเป๋า
ถ้าไม่ปลอม
กระเป๋าตามมึงอะ
กระเป๋า
อย่ามองแอบดูไพ่คนอื่นด้วย
เอ้ย เอ้ยเอจริงเปล่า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 
มึง
เอ็ดโมเอ็ดโม
มึง มึงหายไปเลย
เดี๋ยวมึง อ่ะดูกูดูกูดูกูนี่เป็นไง
เรียบร้อย เดี๋ยวไปมึงอะ
เย็นแม่ เออเอา อันนี้อร่อยเช็คกู
รับไป
กูไม่หลับกูหลับ
กูเล่นไป
กูหลับยากโทษที
กูเรียบร้อย
อร่อย
เอ้ยกูอร่อยอร่อยง่ายๆเฮีย อะไร
เล่นเลยกูเรียบร้อย
อะไรไอ้เฟืองให้ไปไหนไอ้เฟือง
ไม่หายตัว
ไอ้เฟิร์สตั้งแต่เก้าอี้เปล่าไอ้เหี้ย
พิภพปัจจุบัน
เอาอีสีเขียวยกได้
กูใช้ คุณ
เจอกู
ชอบเลย
ปีศาจจริง
อะไร
จริง
เอจริงเปล่าเอจริงเปล่า
ยก เอ็ดโมเอ็ดโมเอ็ดมีรู
อะไรมึงเนี่ย เฮ้ยส่งใบเลย
กระเป๋า objection
นอน เอาที่ชาติดูดิ
อ้าว
ดุยดุย กูมองนะเล่นไพ่มัน
เอ๊ะ
เอ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า
ไม่ใช่เต้มันรับปลอมนะมันรับปลอมแอบดูไพ่ไอ้ปาล์มข้าง
อ่ะเอ๊ะแน่
เอวิตัส
อันนี้เอ็ดนะอันนี้เอ็ดนะเช็คกูเช็คกู
ไอ้ปาล์ม
อยู่ดัสติก
เฮ้ยไอ้ปาล์มลงแรงไปไม่รู้มีมงกุฎด้วย
เฮ้ยกูว่าไม่น่าใช่เลยนะไอ้กระเป๋าไอ้จังกึมเนี่ยไอ้อ้นเทสดิ
ๆกูเอา
ไป
เฮ้ยพวกมึงแปลกๆว่ะ กระเป๋าเทสดิกระเป๋าเทสดิ กระเป๋า
โอ้ย
กระเป๋าเทสดิกระเป๋า
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
กูจะหมด
โอ้ย
กูจะหมดจุดแล้วนะ one age
มึงจะหมดมึงกูด้วยเหี้ยเหลือ
เฮ้ย
ตายเนี่ย
กูไอกระเป๋าไอกระเป๋าให้มึงกด ให้มึงกดเอ้ยกูว่าไอ้เมื่อกี้ไอ้อ้นน่ะลงผิดเว้ยแต่เนี้ยคือห้องจริงอันเนี้ยเอจริง
โอ้ยด้วย
แล้วเราทำไงต่อดิ
ก็ลงเอ
ทุบโต๊ะเลยกระเป๋า
ถูกโต๊ะไหม
หนูมั่ว
อ้าวลงมั่ว
เว้ยไอ้ที่บอกว่ากูลงปลอมมาสองใบอ่ะอันนั้นเอ็ดสองใบจริงเว้ยแต่ที่กูลงไปไอ้ใบเดียวเมื่อกี้คือ
เห็นด้วย
อ่ะกูคิดถูกแล้วนะเอ้ยไอ้จักเป้ากูว่ามึงแปลกๆว่ะ นั่นไง มึงโกหก
ไม่เว้ยไอ้ปามึงที่สลับกันไอ้สองใบที่กูลงไปก่อนเนี้ยของปลอม
จะคิวแล้ว ขออันนี้แล้วกัน
โว้ยเอ้ย รับเป็นเพื่อนไอ้เต้รับเป็นเพื่อนไอ้เต้
พูดจริงไหม
เรียบร้อย
หลับไปอีกตัว มา
เราสบายเลย
ปีดา
เนี่ย
ใครคนไอ้นี่ไม่คนชนะจะได้ปีดาหมดโต๊ะไป
อะ
กู
เฮ้ยจริงเปล่าราชาจริงเปล่าราชา
ไอ้พ่อแม่เป็นควายเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ใช่เปล่าใช่เปล่าหมูเปล่า เอ้ย หมูเปล่าหมูเปล่หมูเปล่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ยหลับสบายเลย
แต่ละเป็นเพื่อนไอเต้เพื่อฟันเรื่องเดียวกัน
เรียบร้อย
สบายผมแล้วผ่าตาย
นี่ไง
<laughs> ถุงน้ำผ้าตาย
เจอกู
เดี๋ยว
ส่งคิงเหรอโมโมโม
โมกูแน่ กูว่าแปลกๆว่ะ
เฮ้ย triple triple
Just do it.
มึงตอนแหละ เออเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
อ่า
โอน
ไอ้มึงเนี่ยหลับมา
ดื่ม
เอาแก้วหน้าดิเต้ซ้ายขวา
เอา
ขว้าลาย
เอาซ้ายเอาซ้าย
ขว้าเกย์ซ้ายกระเทย
ขวา
ซ้าย
เออ
แม่กินแล้วหลับเลย
หลับ
เฮ้ยดูนี่
แต่มัน
อุ้ยไม่หลับได้ไงเราหลับตาแรกเลย
กูเก่งไงกูเก่งไง แต่ต่อไปนะกูตายแน่ๆเว้ย
แช่
ไม่ใช่ดื่ม
เจอกูซา
หมดขวดแล้ว
จริง
กูว่ามึงต่อแน่
ดื่มหมดขวดยังไม่หลับ
โอ้ย
กูไม่เสี่ยงกับอะไรละแม่งกูเสี่ยงอีกนิดๆเนี่ย ไอ้เชี่ยกูกลัวว่ะ เออ อิ เอาไงดีวะ จะทุบโต๊ะ
ทำไมไอ้เฟื่องไอ้ไม่ใช่ไอ้เฟื่องไอ้เต้มันมังกรมังกรมังกรเที่ยววะ
กูจะ
มังกรมังกรมังกรเขียว
กูยังไม่กล้าท้าทายอ้นว่ะกูมันอาจจะมัน
มังกรเขี้ยวมันอันเลยค่อยเอาเลย
<laughs>
โอ้
ที่โมก
คืออ่ะโม
บอกมาดูนี้ไอ้เหี้ย
ด้วย
หลับหลับหลับ
มึงจะรู้ความจริงไหมแค่ไอ้สี่ใบนั่นหรอมันเกาะมึงเนี่ยไอ้สี่ใบนั่นน่ะ
เฮ้ย
ราชาหมดเลยแต่กูแค่นี้เฉยไม่กล้าเสี่ยง
อืมเอ้ยรอดว่ะอ้นรอดว่ะ ดวงกูต้องดีมากเลยนะแม่งเลือดโคตรเดียวเองเลือดไอ้นี่กินเลือดจนโคตรเลือดโคตรเดียวได้อะ
ไม่ใช่ดื่มขวดสุดท้ายไม่หลับ
ถ้ามึงดูจังกึมยังเหลือ4
อะไรล่ะ
ขวดอยู่เลย
กูดวงดีกูดวงดี
วันคิง
จังกึมไม่หิวน้ำเลยจังกึมกินสักขวด
เออ
สังเกตมึงกินแดกหนามมันก็ได้นะ
สักขวดหนึ่งอ่ะ
คอกูยังไม่แห้ง
เราจะได้รู้สึก
นั่นน่ะ
เราจะได้รู้สึกดี
จังกึมรู้ไหมว่านั่นคือน้ำเฟรมบอลที่ชอบเลย
โอ้โห
เยอะ กูไม่เอาอ่ะ กูดื่มน้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่ยังดีกว่า
อันนั้นคือน้ำมันหุ่นยนต์เว้ย
น้ำมันหุ่นเนี่ย
เฮ้ยโอเคกูดื่ม
อื้อ
ฮะ มึงมึงควรจะแบ่งไม่ใช่เหรอมึงควรจะแบ่งไม่ใช่เหรอ
ดื่มเลย
มึงเป็นมนุษย์นะ
ไม่เป็นไรกูคือคนดาวชาวเซอร์โป
ดื่มเลย ดื่มเลย
ชูเค
กามกามกึมกามเฮียกามกาม
อืมมึงรู้ไหมไอ้ซอกใบแรกที่กูลงไปคืออะไร
นี่เจอกู
ไอ้ซอกใบที่กูลงไปตอนแรกอะคือเอ็นหมดเลยเว้ย
กูชักมือขึ้นชักลงได้ละ
โอ้ย เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยจะกึมเล่นอะไรจังกึม
เฮ้ย
ไม่ตาไอตาตอนโจ๊กเกอร์อันนั้นอะ นั่นแหละ เราไม่มีใบเราไม่มีใบโจ๊กเกอร์เลยเว้ยมีแต่ king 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 แล้ว king
มึงห้ามบอกคนอื่นไปห้ามบอกคนอื่น
Killer Queen เหรอ
เออ แป๊บนึง เอานี้
จะได้ร่างเปิดกล้องเลย
king
one queen กระเป๋ามึงแดกน้ำเอ้ยไอจังกึมมึงแดกน้ำมันก็ได้นะ
เออน้ำมัน
ไม่
แดกเยอะ
น้ำมัน
เอ้ยน้ำมันหุ่นยนต์กูชอบเลย
จากหุ่นยนต์ แต่ไม่ใช่น้ำมันอันนั้นนะ น้ำมันจากหัวใจ
This is my kingdom come This is my kingdom come
แต่จะ แต่มึงแดกทุกอันมึงจะรอดเว้ยส่วนถ้ามึงแดกน้ำมันพิษอันเป็นน้ำมันเครื่องยนต์ของกระเป๋ามึงเลยตาย
<laughs>
กูว่าอยู่ทำไมกูคิดว่ามึงจะหลับแล้วก็ตื่นแต่อันนี้มันหลับมา
อยู่เลย
ประมาณเกือบ10 ตาแล้ว
ใช่กูรับตลอดไปจนกว่าจะมีผู้ชนะไว้เดี๋ยวคอยตื่น
ฮะถ้าทุกคนแพ้เว้ยมึง
เกิดเล่นละนอนดีกว่า
ถ้ามึงตายก็หมดนะกูจะปี้ด่าทั้งหมดเลยพวกเวร
ฮะ
กลัวกลัวกลัวจะกลุ่มก่อน
ได้
ไอ้ฟ้าอันตรายเฮีย
อะไร
โอ้ย
เฮ้ยลงผิดไอ เออ
อันสุดท้ายแล้ว เอ้ย
<laughs> มึงเล่นอะไรเจ็บมือเจ็บมือเอฟเอฟเอฟ
เหี้ย
แม่งได้ achievement อ่ะกูเล่นจนได้ achievement เลยเนี่ย
ที่ลองเกมแสนยาวนานไอ้เปล่าจะได้รับ24 ชั่วโมงเต็มๆแน่นอน
หลับสบาย ตื่นมาทีก็อยู่ในหลุมศพ
เนี่ยกำลังพิธีการงานศพพอดี
ตอแหล นั่นไง <laughs> แดกเลยนะมึงอ่ะมึงล้อมาไล่ล้อมแล้วไอ้เหี้ย
หลับหลับหลับแล้ว
ไปเราเป็นเพื่อนเฮียเต้กับไอ้กระเป๋า
ไง
แล้วแหละ
เริ่มมึงกับกูแล้วจังเกิมกูมีประสบการณ์กับไอ้เกมเช็ดเคนี่มาเยอะกูบอกแล้ว
แม่นะไอ้ดำกูไอ้ดำดำก็กระเป๋าและปาล์มอีก
มันนำลงไอ้กระเป๋าเนี่ย
เออ
มันดำก็ดูแขนมันดิ
มันเรื่อง
ฮาคิ
เออนะอาคิ
เรื่องว่า
ฮาคิ
แต่นี่เฉยเลย
ฮาคิเกาะ
ก็ไปปาล์มกูว่า คุณไม่หนึ่งก็ไปปาล์ม
อะไรนะ
อัดคลิปยัง
อัดแล้ว
มาทูเพย์
เอ้ย
จริง
This is my kingdom come This is my kingdom come
เจ๊กชัด Objection
When you มาดีกูอยากลองนะแต่
ไอ โชว์โหดจริง
ไอ้กลุ่มโมใครเนี่ย
Objection เลยปาล์ม objection เลย
ไม่ หมา
ดีมากเลย
เนาะ
กระเป๋าไอ้กระเป๋าโคตรแดกน้ำหน่อย
ได้
No
อ่ะกูชนะแล้ว
ครับ
No no มันบังคับให้กูแดกกูตายเลย